ดอกนี้เพื่อเตีย
สวัสดีครับ สมตุ๋ยนะครับ คนบ้านาฬิกานะครับผม คลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาอยู่กับนาฬิกา skmei 1628 นาฬิกานะครับที่ได้รับแรงบันดาลใจมานะครับมาจาก G-Shock DW 5600 นะครับนาฬิกาเรือนนี้นะครับแอดมินซื้อมาใช้เนี่ย น่าจะ 3 ปีกว่าๆแล้วนะครับ ซื้อมานานมากแล้วนะครับสำหรับเรือนนี้นะครับ ก็ จนถึงปัจจุบันนี้ก็เพิ่งจะขุดเขาขึ้นมาจากถุงขยะ นะครับ ถุงที่ใส่อะไหล่นาฬิการวมกันไว้อัดกันไว้จนแบบว่า นาฬิกาที่เป็นเรซินหลายๆเรือนเนี่ย body แตกกันไปหมดแล้วนะครับ แต่เรือนนี้รอดนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่านาฬิกาเรือนนี้ มันมีข้อดี อะไรบ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆแหละเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่ค่อนข้างจะแนะนำสำหรับใครที่ชอบ โมเดล DW 5600 บอกได้คำเดียวว่าถึก ทนนะครับ คุ้มราคาคุ้มเงินแน่นอนนะครับ เป็นอีกหนึ่งโมเดลของ skmei ที่ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะ body สีดำนะ ก่อนหน้าที่จะซื้อเรือนนี้มานะครับ ตัวผมเองก็จะมี G-Shock นะครับ DW 5600 นะครับ ตัวเก่าเลยนะครับ ตัวแรกเลยคือเก่ามากตัวนั้นนะก็คือผมมีตัวนั้นอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้มาค่อนข้างจะหนักหน่วงนะครับ และก็เป็นนาฬิกาคู่ของผมด้วยนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าผมหัดแงะหัดแกะก็จากเรือนนั้นเลยนะครับ แต่คราวเนี้ยพอเราใช้เขามานานมากๆเนี่ย เขาก็เริ่มหมดสภาพนะครับ body เขาเนี่ยผมนี่ custom เลยนะครับทำสีใหม่นะครับ แล้วก็ใช้เทคนิคพิเศษนะครับ ที่มันเป็นสูตรผสมสีนะครับของผมเองนะครับ ซึ่งจะ เกาะอยู่บนยางแบบนี้ได้แบบไม่หลุดเลยนะครับ ก็ในส่วนตรงนี้ แอดก็จะขออนุญาต ให้มันเป็นความลับสักอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นสูตรลับของทางผมเองนะครับเผื่อ อนาคตอาจจะ รับ custom จอดิจิตอลมันมีปัญหานาฬิกามันเก่ามากนะเก่าจัดนะ จอดิจิตอลมันเริ่มมีปัญหา ผมก็เลยอยากได้นาฬิกาที่เอามาใส่แทนเรือนนั้น นะครับ แต่ถ้าจะให้ไปซื้อ G-Shock เรือนใหม่นะครับ โดยเฉพาะ DW 5600 ที่เป็นโมเดลใหม่ นะครับ โมเดลยักษ์เล็กอย่างเงี้ย ก็ต้องควักเงินอ่ะเป็นพันแน่ๆนะครับพันสองพันต้องจ่ายนะครับ ผมก็ไม่อยากทำแบบนั้นแล้วไง แล้วในช่วงเวลานั้นนะผมก็รู้จักนาฬิกา SKMEI มาประมาณนึงแล้วนะครับ ซื้อมาพอสมควร ก็พอจะรู้ว่ามันทน แล้วก็เลยบังเอิญไปเจอเจ้าเนี่ยมานะครับ ไปเจอเจ้านี่พอดีเลย ซึ่งออกสีดำแบบนี้โลโก้ทองทองแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะทดแทนกันได้ นะครับ มันอาจจะทดแทนกันได้ และ เท่าที่มองจากในภาพเนี่ย คิดว่าสเกลทุกอย่างน่าจะตรงกันเป๊ะเลย ก็เลยลองสั่งเขามานะครับ แล้วทำการย้ายอะไหล่จากเรือนเก่า นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว bumper นะครับ หรือว่าตัวกันชนตัวนี้ นะครับ บางคนเรียกสปอยเลอร์นะ อันนี้คือเป็นของตัว G-Shock เรือนเก่านะ อันเนี้ยคือถอดมาจากอันนั้นเลย นะครับ ปรากฏว่าใส่กันได้ พอใส่กันได้ผมก็เลยไปต่อเลยนะครับ โดยการ ถอดสายยางเดิมเขาทิ้งเลย แล้วก็ใส่เป็นอะแดปเตอร์นะครับ ในตอนนั้นจะไม่ได้ใส่เป็นอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ จะใส่เป็นเวอร์ชันแรกนะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์ตัวนั้นเนี่ย มันจะใส่ได้เฉพาะกับสายนาโต้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวแอดขึ้นภาพไว้ให้ดู มันเป็นนาฬิกาไซส์เล็กนะครับทำให้มันดูเต็มดูอ้วนขึ้น แล้วก็เวลาใส่บนข้อทำให้มันดูไม่เล็กเลยคราวนี้สำหรับสายนาโต้ตัวนั้นนะ ผมใช้มานานมากเลยนะครับ ก็จะจบกับสายนั้นแหละนะ แต่พอใช้ไปใช้มาก็ซื้อนาฬิกาใหม่เข้ามาเรื่อยๆไง ก็เลยเบื่อ ก็เลยวางทิ้งเขาไว้นะครับ จนถึงปัจจุบัน และนี่ก็เพิ่งมีโอกาสที่จะเอากลับมา resole ใหม่ทำใหม่นะครับ เพราะว่า body เขาเนี่ยด้วยความที่มันอัดอยู่ในถุงนะ โดนความชื้นความร้อนมา น่าจะแบบเป็นหลักปีเลยนะครับ เรือนอื่นๆนะครับ โอ้โห สายแตก body แตกแบบเป็นผงเลยนะครับ แต่ว่าเรือนนี้รอดนะครับ แต่ว่าก็มีคราบเหนียวๆ เกิดเหมือนกันนะครับ ผมก็เช็ดไปแล้วนะครับทำความสะอาดได้ประมาณนี้ นะครับ ก็เอามาให้ดูกันนะครับ คือเรือนนี้สำหรับสเปคมันก็คือนาฬิกาดิจิตอลพื้นฐานทั่วไปเลย dimension ของตัวเรือนเนี่ยก็คือเทียบเท่าของแท้ตัว G-Shock เลย 43.8 lug to lug 48.6 ความหนานะครับ ผมจะวัดแค่จากตัวเรือนนะ ตัวเรือนกับฝาหลังนะ ไม่รวมกันชนนะครับ กันชนมันเป็นของแต่งนะ 12.8 ใช้มันเทียบเท่าตัว DW 5600 เลยนะครับ แทบจะเท่ากันเป๊ะเลย เพราะว่าถ้ามันไม่เท่ากันอ่ะ มันใส่กันชนด้วยกันไม่ได้นะ อันนี้คือกันชน G-Shock นะ เนี่ยหน้าตานาฬิกาก็จะประมาณนี้นะครับ คือต้องบอกเลยว่า สีดำดูดีที่สุดในโมเดลนี้นะครับ สีดำมัน ผมว่ามันดูดุดันนะครับแม้กระทั่งเจ้าโลโก้ Sport Watch ตรงนี้เห็นปะมันยังดูไม่น่าเกลียดเลย เพราะว่ามันเป็นสีดำไง มันก็ไม่ได้เด่นอะไรมากนะครับ มีโลโก้ skmei ตรงนี้ นะครับ นี่นะฮะโลโก้สีทองตรงนี้เขาทำ ถอด G-Shock มาเลยอะว่างั้นเถอะนะครับ นี่นะฮะ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ส่วนจอที่มันดูขุ่นๆเนี่ย อันนี้เป็นที่ตัวฟิล์ม hydrogel นะครับ ที่มันแปะมาจากโรงงานนะ อันนี้แอดก็ไม่เคยแกะเลยจนถึงปัจจุบันนี้นะครับแค่เนี้ย อาศัยใช้เป็นฟิล์มไปเลยนะครับ จะได้กันรอยนะครับ เพราะว่าลำพังแปะแค่กันชนตัวเนี้ย ผมบอกเลยเอาไม่อยู่นะครับ สมัยใช้ตัว GA 100 นะครับ ไม่ได้ติดฟิล์ม แต่ว่าใส่กันชนนะ ยังเละเลยนะครับ ส่วนการตั้งค่าต่างๆ เนี่ย เอาจริงๆ มันไม่เหมือน G-Shock นะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ มันทำได้ดีกว่า G-Shock มันทำได้ดีกว่าต้นฉบับมัน คือตัวไฟ LED มันนี่แหละนะครับ ซื้อมา 3 ปีกว่าก็ยังไม่เคยเปลี่ยนถ่านด้วย นะครับ นี่ฮะ ถ่านมาจากโรงงานเลยใส่มาให้นะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยน แต่เพื่อนๆดูไฟสิ ไฟแม่งยังสว่างอยู่เลยอะแสดงว่าถ่านมันแบบมันประหยัดไฟมากๆเลยนะเรือนเนี่ย มันประหยัดไฟสุดๆเลยนะใครอยากจะซื้อไปใช้แบบใช้งานอะซื้อไปได้เลยนะครับ ฟังก์ชันก็ทั่วไปเลยนะครับ นี่นะฮะปุ่มโหมดนะครับ นี่ฮะ alarm นะฮะ DT นะครับ เป็น Dual Time นะครับ เวลาที่2นะฮะ TR นะครับ อันนี้คือการจับเวลาแบบนับถอยหลังนะครับ นี่นะฮะ เรามากดปุ่ม Start ตรงนี้ก็จับเวลานับถอยหลังนะครับ Start Stop ส่วนอันนี้นะครับก็จับเวลา ไปข้างหน้านะครับ ปุ่ม Start นี่นะฮะ ขวาบนนะครับ Start Stop นะครับ นี่นะฮะ ส่วนปุ่ม Reset นะครับ ก็คือปุ่มซ้ายบนนะครับ ก็คือปุ่ม Light ปุ่มไฟนะครับ ซึ่งเวลาเราจะกด Reset เนี่ย มันเหมือนกับว่ามาใช้ปุ่มเดียวกับไฟนะ ซึ่งไฟมันก็ จะติดขึ้นมาด้วยนะครับ ต้องการ Reset เป็นศูนย์นะ นี่นะฮะ เป็นศูนย์แล้วนะครับ มาหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ Water Resistance นะครับ 5 ATM นะครับ 1628 นะครับเรือนนี้กันน้ำ50 เมตรนะครับ หรือว่าสเปคการใส่ อาบน้ำล้างมือนะครับ โดนน้ำ ละอองน้ำผ่านๆนะครับ จุ่มน้ำได้ประมาณหนึ่งว่ายน้ำได้นะครับ ว่ายน้ำได้นะครับ แต่ว่ายังไม่เหมาะกับการนำไปจุ่มน้ำที่ลึกมากๆนะครับ ใช้แบตเตอรี่นะครับ CR 2025 นะครับ ถ่านยอดฮิตเลยนะฮะ ถ่านจะเป็นถ่านแบบนี้ นี่นะฮะ CR 2025 นะฮะ หัวใจหลักของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็นอกจากจะเอา เรือนนี้มาแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะหานาฬิกา หน้าตาประมาณนี้ใส่ในราคาไม่แพงนะครับ ผมก็จะมาโชว์ที่ผมทำล่าสุดนี่แหละนะครับ ก็เรือนนี้นะครับก็มีการรื้อออกมาทำความสะอาดนะครับกันชนก็ติดมากับเรือนแล้วนะครับเพราะเราย้ายมาจากเรือนเก่านะก็ไม่ได้ทำอะไร แต่ว่ามีการเพิ่มในเรื่องของชุดสายนะครับ ตัวสายเองก็จะใส่เป็น อะแดปเตอร์นะครับที่เป็นตัวเวอร์ชันใหม่นะครับ เป็นตัวล่าสุดนะครับ ก็จะเป็น อะแดปเตอร์นะครับที่จะเป็นหัวต่อสำหรับสายแบบ spring bar นะครับ ใส่ spring bar เพื่อจะใส่สายทั่วไปได้นั่นเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นสายนาโต้นะครับ เพราะว่าเวอร์ชันแรกเนี่ย หัวต่ออะแดปเตอร์จะเป็นรูเฉยๆนะครับ เพื่อให้เอาสายนาโต้มาสอด นะครับ แต่จะไม่มีรูแบบเนี้ยที่จะให้เอามาใส่ spring bar นั่นเองนะอัปเกรดมาเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนตัวสายเนี่ยผมก็เอาสายเก่าอะไหล่เดิมๆที่ตัวเองซื้อไว้นะฮะก็พูดไปในหลายๆคลิปนะครับว่าไอ้สายประเภทแบบเนี้ยที่เป็นไนล่อนทรงเนี่ย ตัวผมเองจะซื้อทีหนึ่งเป็น10ห่อเลยนะครับ เพราะว่ามันถูกมากเส้นหนึ่งประมาณ 50-60 บาทนะครับ เนี่ย ห่อเป็นอย่างเงี้ย นะสายเส้นนี้ผมก็ซื้อมาก่อนมันอีกอะซื้อมา 4-5 ปีที่แล้วอะนะครับ สายแบบเนี้ยซื้อมาเป็น10ถุงเลย นะครับ ก็จะซื้อเป็นแบบ 20 มิลกับ 22 มิลนะครับค้าๆกันมา ตัวสายมันก็จะให้ไอ้แบบเนี้ยมาด้วยนะมีเป็นร้อยๆอันและอันเนี้ยของผมอะ ลองหยิบมาใส่เรือนนี้ซิน่าจะสวยตัวเนี้ยนะครับ ถ้าเป็นสายติดเรือนเนี่ยสายเขาจะ slope นะครับลู่ลงมาตรงนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าค่อยๆเล็กลงมานั่นเองนะครับ จะเป็นสายแบบทั่วไปอะผมรู้สึกว่าถ้าได้สายที่เป็นสายแบบ สายตรงลงมาเลยนะครับ ก็คือไซส์เท่ากันกับตัว lug เลยเนี่ย มันน่าจะเท่กว่า และมันจะทำให้นาฬิกาดูเต็มด้วยนะครับ ก็เลยเอาสายอันนี้มาใส่นะครับนี่ฮะก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวสายไม่แพงนะครับ ประมาณ 50-60 บาทนะครับ ใส่แล้วก็ ดูดีเลย นะครับ ดูแบบดุดัน นะครับดำๆตัวห่วง buckle ก็ใช้ของเดิมมานะฮะเป็นสีเงินนี่แหละครับ เพื่อที่จะเอามาตัดกับ ตรงปุ่มด้านข้างนะครับ ที่เป็นสีเงินเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นตาไก่นะฮะก็ให้มันมาตัดกับตรงชุดนี้กับตัว buckle นะครับ ส่วนชิ้นอื่นดำทะมึนนะครับ เน้นดำนะครับ เอาจริงๆเนี่ยคือนาฬิกาโทนเนี่ยนะครับ G-Shock เนี่ยที่มีการ mod เป็นแบบ Black Edition นะครับว่า mod อะไหล่ดำทั้งหมดเนี่ย ผมทำมาหลายเรือนแล้วครับ แล้วก็ค่อนข้างจะเบื่อแล้ว ถ้าเอาเป็นคลิปในช่องสมตุ๋ยก็เคยทำไว้คลิปหนึ่งนะครับ ที่ ตัวนั้นจะเป็นโมเดล GA 100นะครับ เปลี่ยนอะไหล่ทั้งหมดนะครับ เป็นสีดำนะครับ แต่งเป็นดำทั้งตัวเลยนะครับ ก็สามารถย้อนไปดูคลิปนั้นได้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับตัว อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปวิดีโอแยกนะครับเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับเพราะว่ามีความตั้งใจอยากจะทำคลิปวิดีโอพูดถึงเจ้าอะแดปเตอร์ที่เอาไว้แปลงใส่ สาย ให้กับนาฬิกา G-Shock หรือนาฬิกาทั่วไปที่ลักสายเป็นลักสายหายาก หรือว่าลักสายที่หาสายใส่ยากนั่นเองหรือลักสายที่เป็นลักสายเล็กแล้วมาขยายใหญ่ข้างนอกนะครับจะไปพูดในคลิปวิดีโอนั้นเลยนะครับ ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมจะทำ นะครับยังไงก็ไปดูคลิปนั้นกันได้นะครับเพราะว่าคลิปวิดีโออันนั้นเนี่ยผมจะพูดถึงนาฬิกา G-Shock ที่ผมแต่งไว้ด้วยผมกำลังสนุกกับการแต่งนาฬิกา G-Shock มาแงบให้ดูก่อนนะครับเพิ่งเสร็จเลยนะครับเพิ่งเสร็จสมบูรณ์เลยนะครับเพิ่งประกอบเสร็จนี่นะฮะ นี่นะครับ แปลงใส่สายนี้ นะครับเรือนนี้ผมทำออกมาแล้วแบบ ผมชอบใจมากๆเลยเราคิดมันไว้แต่ในหัวนะครับเรือนนี้ภาพมันมีแต่ในหัวนะครับว่า มันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ลอง ใส่เป็นสายเหล็กสีดำน่าจะสวยนะน่าจะดูแบบ ให้ฟีลลิ่งพวกนาฬิกาแบบพวก G-Shock ที่เป็นเรือนละ 4-5 หมื่น ที่มันแบบสีสันจะจัดอ่ะผมได้ ref มาจาก อะไรแบบนั้นเลยนะครับทำแบบสนุกมือเลยอ่ะไม่ได้แคร์ว่า จะใส่ยากหรือเปล่าอะไร G-Shock เรือนนี้นะครับ รวมถึงอะแดปเตอร์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปดูในคลิปนั้นกันเลยนะครับอันนี้เอามาเซิร์ฟให้ดูกันก่อนนะว่าเนี่ยเอามาโชว์ให้ดูกันก่อนว่าเนี่ย ทำออกมาจะประมาณนี้นะครับนี่นะฮะผมก็ เอาสายที่ตัวเองมีอะไรยำมารวมๆกัน นะครับนี่นะฮะ โหเท่มากเลยชอบใจมากเลยเนี่ยพอทำออกมาเสร็จแล้วแบบ มันสวยกว่าที่เราคิดไว้นะฮะเดี๋ยวไปดูเต็มๆกันในคลิปวิดีโอนั้นนะครับสำหรับการรีวิวตัวอะแดปเตอร์ชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวจะรีวิวพร้อมกับ G-Shock ตัวเรือนส้มด้วยนะครับเรือนนั้นก็รออะไหล่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นข้อให้ดูนะครับอันนี้คือเป็นแบบเวอร์ชั่น modify นะครับหรือว่าเวอร์ชั่นแต่งนะครับดูซิว่ามันอยู่บนข้อแล้วมันจะดูดีหรือเปล่านะครับ นี่คือนาฬิการาคาไม่กี่ร้อยบาทนะ ต้องบอกนะครับนี่คือนาฬิกาแค่แบบราคาไม่กี่บาทนะครับแต่พอเราแต่งออกมาแล้วอะ โอ้โหมันดูแพงนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูกันเองนะครับว่าแพงไม่แพงก็ดูกันเองนะครับ คือ ไม่แพ้ G-Shock เลยอะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันขึ้นข้อว่าขึ้นข้อมาแล้วจะหล่อไหมนะครับข้อมือ 6.75 นิ้วนะครับ17 เซนติเมตรนะครับ ขึ้นข้อมาแล้วนะครับก็จะได้ feeling ประมาณนี้ นะครับนี่นะ เป็นไงดูดีไหม ผมบอกเลยว่ายังไงก็หล่อกว่าสายเดิมแน่นอนอะนะดูแพงขึ้นเยอะนะครับ อันนี้ไม่ได้พูดแค่ตัวนี้นะพูดถึงตัว G-Shock เองด้วยนะครับคือ ผมซื้อมาผมจับเปลี่ยนสายหมดแหละผมไม่ค่อยใส่สายเรซินเดิมมันหรอกผมว่ามันน่าเบื่อ นะการที่เรา เอามา modify แบบนี้มันทำให้นาฬิกามันน่าใส่ขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ ดูไม่น่าเบื่อ และมันก็ มีทำให้ดูมีลูกเล่นดูมี detail มี layer เพิ่มมากขึ้นกันชนเนี่ยหรือว่าสปอยเลอร์เราเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งกิมมิคที่ผมว่ามันเป็น ของแต่งบังคับสำหรับนาฬิกา G-Shock เลยนะที่พอเราใส่เข้าไปแล้วมันทำให้ดูแบบ ดูดุดันอะดูเป็นของแต่งอะดูเหมือนรถซิ่งอะไรแบบนี้นะครับ มันดูดีขึ้นเยอะเลยนะไอตัวเนี้ย แล้วก็มันก็จะช่วยเพิ่ม layer ให้กับนาฬิกาด้วยให้นาฬิกาดูมี detail ขึ้นดูขยายขึ้น ดูเต็มขึ้นนั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็ทำไว้ให้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะซื้อนาฬิกาประเภทนี้นะครับ โดยเฉพาะรุ่นนี้นะและอยากจะเอาไปทำต่อก็สามารถทำตามผมได้เลยนะครับทำไม่ยากนะครับและนาฬิกาที่ออกมาก็จะเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นกันในตอนนี้เลย นะครับนี่นะฮะ ยังไงก็ดูดีดูหล่อแน่นอนนะครับ แต่สำหรับใครนะครับที่เขินว่า เอ้ยมันจะเป็น skmei มันไม่ใช่ G-Shock อะไรแบบนี้เพื่อนๆก็ไป G-Shock ได้เลยนะครับแต่สำหรับใครที่แบบไม่ได้แคร์ตรงนั้นนะผมบอกนะว่าเรือนนี้จริงๆถ้าดูไกลๆก็ดูไม่ออกหรอกนะครับเพราะมันดำไปหมดนะมืดตึบเลยนะครับยิ่งแต่งแบบนี้ด้วยอ่ะไม่มีใครสนใจหรอกครับว่ามันจะเป็นยี่ห้ออะไรนะครับแต่เขารู้แค่ว่านาฬิกามันสวยนะครับคือถ้าเราแต่งเรา modify แบบนี้ยังไงก็ดูดีขึ้นแน่นอนนะครับไม่ต้องไปแคร์มากครับอย่าไปเสพติดยี่ห้ออะไรมากนะครับคือตัวผมผ่านจุดนั้นมาหมดแล้วไง โอเคนะครับเดี๋ยวเราสรุปส่งท้ายกันนะครับ สรุปส่งท้ายนะครับกับนาฬิกา skmei นะครับ1628นะครับ ผมขอยกให้เป็นอีกหนึ่งโมเดลนะครับที่น่าใช้นะครับและสามารถใส่ทดแทนนาฬิกา G-Shock ได้นะครับเพราะว่าผมก็ทำแบบนั้นมานะครับนาฬิกาเรือนนี้ถึกทนแน่นอนนะครับซื้อมาไม่เสียเงินเปล่าๆแน่ๆนะครับ skmei มันก็เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อที่ค่อนข้างมั่นใจได้นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะผ่านการทดสอบจากคนทั่วโลก นะครับที่เป็นสาวกนาฬิกานะครับไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์หรือเป็นใครเองเขามีการทดสอบมาแล้วว่า skmei แม่งคือนาฬิกาที่ทนชิบหายเลยนะครับทนมือทนตีนทนน้ำนะครับสเปคอาจจะไม่ได้สูงมากในการกันน้ำแต่มันกันได้จริงไง นะครับและเรือนนี้นะครับผมก็ใส่เล่นน้ำใส่อาบน้ำทำทุกอย่างมาเหมือนคนทั่วไปที่ใช้นาฬิกาเรือนเดียวถือว่าทนมากๆแล้วก็น่าใส่มากๆหน้าตาทำออกมาดูดีเพราะเขาก๊อปต้นฉบับมานะครับ <laughs> ต้นฉบับก็ดูดีนะครับที่ผมบอกเมื่อกี้นะถ้าสำหรับใครที่ รู้สึกใส่แล้วไม่มั่นใจอ่ะด้วยความที่เป็น skmei อย่างเงี้ยผมก็แนะนำให้ไป G-Shock เลยนะครับไป G-Shock ได้เลยนะครับราคาก็ 2-3,000 บาท นะครับรอราคาจัดโปรแล้วก็อาจจะเหลือพันกว่านะเพราะตอนนี้ราคาก็ร่วงลงมาเยอะนะ DW 5600 แล้วก็มันก็มีหลายสีหลายราคาให้เลือกในโมเดลเดียวกันนะออกมาหลายซีรีส์นะครับ มือ2ก็พันกว่าบาทนะครับพันกว่าๆนะครับสำหรับมือ2นะสำหรับคนที่ budget ไม่ได้เยอะนะครับ budget น้อยแต่อยากได้นาฬิกาเอาไว้ใส่ทำงานดีๆสักเรือนหนึ่งใส่เรือนเดียวเลยนะครับ skmei เรือนนี้ก็เป็นคำตอบของคุณเช่นกันนะครับคือคุณซื้อไปได้เลยนะครับราคาที่คุณจะต้องจ่ายให้มันไปอ่ะมันไม่กระทบกับเงินเดือนคุณหรือว่าค่าแรงคุณแน่นอนนะครับเพราะว่านาฬิกาเรือนนี้นะครับผมไปเช็คราคาปัจจุบันมานะ เอาราคากลางก่อนซึ่งมันก็ยังเท่ากับที่ผมซื้อมาในเมื่อ3ปีที่แล้วนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ260บาท นะครับ260บาทนะ อันนี้ไม่รวมชุดแต่งที่ผมทำนะเฉพาะแค่ตัวนาฬิกานะครับ260บาทนะเพื่อนๆใส่กันได้ทุกชนชั้นวรรณะนะครับเงินน้อยเงินมากใส่เขาได้หมดนะครับไม่กระทบกับชีวิตคุณแน่นอนและสิ่งที่มันให้กลับมาเนี่ยมันมากกว่าเงินที่คุณจะต้องจ่ายไปแน่ๆผมก็ไปเจอร้านหนึ่งนะครับที่เขาขายถูกมากเลยเขาขายอยู่ที่170บาทโหดลงมากกว่าเดิมอีกนะครับไม่ถึง200 170ราคามันจะวิ่งอยู่แบบนี้นะครับ100ไปปลายจนถึง200ไปปลายนะครับราคาเท่านี้วิ่งอยู่เท่านี้นะครับ ก็ไปเลือกหาดูเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมมีหลายสีให้เลือกนะครับมีหลายสีเลยนะครับลายพรางลายคาโมอะไรก็มีนะครับเอาชื่อรุ่นพร้อมรหัสรุ่นเนี่ยไป search หาดูกันตาม Lazada Shopee ได้เลยหรือว่า search Google ไปดูก็ได้นะครับรุ่นนี้คนรีวิวเต็ม YouTube รีวิวกันมานานแล้วนะครับเพราะว่าเขาก็เอาไปรีวิวชนกับตัว G-Shock นั่นแหละสำหรับชุดแต่งพวกนี้นะครับถ้าใครอยาก ได้นะครับแต่ว่าหาลิงก์ไม่เจอหรือว่าอยากแบบ ได้ราคาที่ผมซื้อมาก็ มาสอบถามไม่ได้นะครับแล้วจะเอาลิงก์มาวางไว้ให้แล้วกันนะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับสมตุ๋ยคนบ้านาฬิกาด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากครับ